โอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมเองโคบี้กลับมาแล้วครับผม Blox Fruits อี พี ที่หกครับผมวันนี้โคบี้ก็จะมาทำผลแสงตื่นหลังจากที่โคบี้แม่งฟาร์มยังเดียววันนี้ก็จะมาทำผลแสงตื่นครับผมนะเออทำอะไรที่ยิ่งใหญ่บ้างจะเป็นไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเป็นรับชมกันเลย เฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่หกสิบบาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ท่านผู้ชมครับตอนนี้โคบี้ก็เลเวลหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอะหนึ่งร้อยอะไรแล้วหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแล้ววันนี้โคบี้ก็จะมาทำผลแสงตื่นนั่นเองใช้ผลแสงบ่อยทำตื่นแม่งซะเลยมันต้องใช้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันเท่าไหร่ fragment ได้แหละเออผมก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็รอคนเข้ามาก่อนนะมาช่วยกันแบกโคบี้มันกากก็ลงคนเดียวไม่ผ่านแน่นอนต้องหาคนแบกครับผม มากันแล้วครับผมสองคนเองสองคนก็เพียงพอแล้วนะเพราะว่ามีผลพระแบกอยู่ ไปเลยกันเลยเข้าตู้โคบี้จะลงดันครั้งแรกแล้วไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าแต่มั่นใจว่าจะผ่านนะเพราะว่ามีผลพระ เออเลยกันเลยครับผมโคบี้ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกยืนอยู่เฉยๆก็พอ อย่าไปตายก็พอโคบี้โอเคครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนจบก่อนได้เลยละกัน ฆ่าพวกมันมาสักพักแล้วนะไม่รู้ใกล้จบหรือยังโอเคผ่านแล้วครับเกาะแรกแป๊บเดียว ชิวๆโอเคโคบี้ก็จะนั่งเรือชิวๆแล้วตอนนี้เออโคบี้กูไม่ลงจากเรือแล้วเดี๋ยวตายเกาะต่อไปแม่งมีแต่พวกคนโหด โคบี้รอดมาถึงเกาะสุดท้ายได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย บอสเกิดแล้วนะครับตอนนี้ ไปกันเลย ไม่รู้ว่าบอสใกล้ตายหรือยังนะตอนนี้อ่ะโอเค ลุยจริงๆลำแสงเปิดไปก่อนเลยนี่ไม่โดนเลยซ้ำปาดโยรุใส่เข้าไปคมฮะใช้โยรุนี่แรงเลย จัดการลูกกระจอกไปหนึ่งตัวก่อนเลยเออ ให้เพื่อนจัดการบอสไปไม่อยากเข้าใกล้เลยเดี๋ยวโดนมันตบตายเลือดยิ่งมีน้อยๆอยู่ ช่วยซะหน่อยละกันปาดเขาให้เรียบร้อย บอสเดี้ยงไปแล้วครับผมเออง่ายโพด เอายังไม่จบอีกเหรอ ปาดเข้าไปเรียบร้อยตาย จบแล้วครับผมนะเออดันแรกก็ easy ได้มา หนึ่งพัน fragment ว่ะเออเรามาเอาเวกดีกว่าครับผมนะ skill แรกจำได้ว่ามันใช้ไม่แพง เท่าไหร่ skill Z ห้าร้อยเออถูกเกิน ผลแสง skill Z ตื่นแล้วครับผมยิงเข้าไปโอ้โหเป็นคันธนู เออโอเคไปลงกันต่อเลยครับผมลงดันยาวๆมาถึงแล้วครับผมเข้าไปในตู้รอเลยเราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับวันนี้กดเลยเพื่อน เออลุย เอาล่ะ ไป โอเคครับตอนนี้ผ่านจนมาถึงเกาะสุดท้ายแล้วนะเออ บอสมันก็ใกล้ตายแล้วด้วยอีกนิดเดียวเองถอยมาก่อนเดี๋ยวกูจะตายก่อนเลือดละสองพัน ฝันเขาให้ ยังไม่ตาย ป่าเดี๋ยวรู้ใส่ผมเรียบร้อยเดี้ยงไปแล้วบอสอ่ะที่เหลือก็ตามเก็บเศษ เออเงาล่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะเออ สำหรับครั้งที่สามนี่ก็ easy เหมือนเดิมโอเคแต่ skill นี่แม่งมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆฮะ skill ที่สาม skill F สองพัน โอ้โหสองพันแล้วเหรอเนี่ย skill ต่อไปว่าจะกี่พันวะ บินเฮ้ยบินแบบชิงเด้งได้ แจ๋ว โอเคครับตอนนี้ก็ลงดันรอบที่สี่แล้วนะเออโคบี้มาช่วยเพื่อนตีด้วยรอบนี้ดีนะที่มันไม่ตายชิบหายเลือดยิ่งมีน้อยๆอยู่ <laughs> รอดมาได้ยังไงยังไม่รู้เลยโอเคไปเกาะสุดท้ายกันเลยก็ผมนะเกาะที่ห้าเราเคลียร์มอนรอบๆก็พอแล้วเกาะนี้ ไหนว่ามอนอ๋อนี่ สองสามตัวอยู่ตรงนี้ฆ่ามันเอายังไม่ตายฟันเขาให้หนึ่งตัวเออบอสก็ให้เพื่อนตีไปฮะเราไม่อยากสู้กับบอสเดี๋ยวเราตายแม่งมันตีโคตรแรงเลย ปาดโยรู้เขาให้เดี้ยง มอนตัวสุดท้ายแล้วครับผมท้ายที่สุดสุดที่ท้าย ฟันเขาให้เรียบร้อยแตกไปแล้ว เอาทำไมยังไม่วาร์ปวะเอายังมีอีกเออ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมาตัวสุดท้ายเลยเฮ้ยเอาจบแล้วโอเค วาร์ปไปเสีย fragment ต่อรอบนี้เราจะเสียเท่าไหร่ น่าจะสี่พัน สี่พันหรือสามพันนี่แหละโอเค ไม่เป็นไรฮะเราพร้อมจ่ายเราพร้อมเปย์สามพันโอ้โหโคตรแพงไอ้เจ้า skill อะไรเนี่ยอ๋อ skill X เหรอนี่ปล่อยดาบก็ก็เท่แหละนิดนึงเท่ขึ้นมานิดนึง ก็โอเค โอเคครับผมลงมาจนถึงรอบที่ห้าแล้วนะเกาะสุดท้ายแล้ว ผมก็ฟันปิดฉากเหมือนเดิมครับผมนะรอบนี้เราจะเสียเท่าไหร่กันรอบที่แล้ว สามพัน ใช่ไหมรอบนี้น่าจะ สี่พัน เลย เออ รอบนี้เป็น skill C ครับผมนะโอ้โห สี่พัน ไอ้เหี้ยแพงกว่ารอบที่แล้วอีกไอ้เหี้ยรวมๆนี่เป็นหมื่นแล้วนะฮะใช้โคตรเยอะเลย โอเคครับผมช่วงนี้อยู่ในช่วงฟาร์ม mastery mastery ยังไม่ครบครับผมขาดอีกนิดเดียวเราต้องทำ skill V ก่อนเออขาดอีกสอง mastery นี่ แม่งผลปีศาจกูก็เบาซะเหลือเกินเออมาฟันก็ให้โอเคตัวนี้น่าจะครบแล้วเออเรียบร้อยได้ skill V มาแล้วครับผมนะไหนดูตอนที่ยังไม่ตื่นสิ skill V ลำแสงดาวตก โอเคไปลุยกันต่อเลยครับผม เข้าไปในโต้แล้วก็ลุยกันเลยครับรอบนี้มีสี่คนบอกเลยน่าจะไวกว่าหลายรอบที่ผ่านมา โอเคเข้ามาแล้ว ลุยกันเลย ก่อนแรกก็น่าจะ easy เหมือนเดิมอุ้ยโยรุสีดำ อยากได้โอ้โหโยรุลูกรักของโคบี้มันก็ทั้งทำขาวดำสิว่าเออโคบี้ก็ต้องได้ทำโยรุขาวดำแล้วล่ะเร็วๆนี้ โอเค เดี๋ยวผ่านไปเกาะสุดท้ายกันเลยเกาะนี้ก็ยืนเฉยๆก็พอมีพระตั้งสองคนแน่ เกาะที่สี่ก็ผ่านไปได้อย่าง easy ไปต่อกันที่เกาะที่ห้าเลยครับผมเกาะสุดท้ายเกาะนี้เราจะมาฆ่าบอสด้วยกันโอเคเข้าไปข้างในก่อนพวกเลยฮะ ตัวเปิดนะกับตัวเปิดประจำไปมาแล้วโอ้โหโอ้โหเป็นอย่างเยอะเลยข้างในอ่ะเอาเพื่อนมาแล้วฮะลุยสิครับผมมีเพื่อนกูไม่กลัว ปาดเข้าให้อุ้ยบอสเกิดแล้วไป ฆ่าบอสกันดีกว่า เอาล่ะตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วนะครับผมเอาเดี้ยงไปแล้วเอาเดี้ยงมาแล้ว หมดกาว่าจะเป็นคนปิดฉากซะหน่อย มอนเหลือกี่ตัววะเนี่ยอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนู้น เฮ้ยขอปิดฉากซะหน่อยนี่เรียบร้อยเดี้ยงไปแล้ว โอ้โหเหลือเวลาตั้งเจ็ดนาทีโคตรเร็วเลยเย็ดแค่ โอเคครับผม skill V โคบี้จะตื่นแล้วครับผมเป็น skill สุดท้ายของผลแสง skill นี่น่าจะแพงโคตรเลยล่ะเท่าไหร่กันโอ้โหห้าพันเลย โอ้ห้าพันโคตรแพง โอเคในที่สุดผลแสงของหนุ่มโคบี้ก็ตื่นครบทุก skill แล้ว โอ้โห โอเคผมก็ขอบคุณวัยรุ่นหัว ยู เอฟ โอ และผลพระทุกคนด้วย เออ เอาหัว ยู เอฟ โอ มาใส่กันทำไมวะเนี่ย เออ เห็นเต็มเซิร์ฟเลยของดีเออ กูก็ไม่รู้ โอเคครับผมเดี๋ยวขอไปเปลี่ยน stat กันก่อนว่าจะเอาผลแสงมาฟาร์ม ฟาร์มสักคลิปก็พอ โอเค มาเปลี่ยนเป็นอัพผลปีศาจครับผมนะ เราจะเอาผลแสงมาฟาร์มกันบ้าง ใช้โยรูมา ใช้โยรูมานานแล้ว เออ เรามาใช้ผลแสงกันสักหน่อยว่ามันจะดีหรือเปล่า ถ้าไม่ดีกูก็กลับเป็นใช้โยรูเหมือนเดิม โอเค อัพผลปีศาจไปเลยตัน แล้วก็อัพอื่นๆไป โอเคครับผมนะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวกูว่ากูก็กลับมาเปลี่ยนเป็นใช้ดาบเหมือนเดิมแหละ ไม่นานหรอก ฟาร์มสักประมาณอีกแปดสิบเวลพอ มากันแล้ว เกาะซอมบี้ มาถึงก็ทำลาย set spawn ก่อนเลย เออ โอเค ที่ set spawn มันอยู่ตรงนี้ เราจะฟาร์มแปดสิบเวลพอครับผมนะ เออ ช่วงนี้โคบี้ขี้เกียจฟาร์ม เดี๋ยวเร็วๆนี้โคบี้จะทำโยรุขาวดำครับผมนะ เออ โยรุมันเป็นดาบลูกรักของโคบี้ มันก็ต้องทำขาวดำทำแบบตันไปเลย โอเค มาฟาร์มกัน ฟันทีละพันเจ็ดเองเออ มันเบาจังว่า โอ้โห ดาบโยรุฟันโคตรแรง ดาบโยรุผมฟันสองพันสี่หรือเปล่าไม่รู้อะแต่แรงมากๆ เปลี่ยนมาใช้ผลแสงนี่ดูกระจอกไปเลย เออ เฮ้ย มันต้องใช้ skill ด้วยนี่หว่า นี่ใช้ skill ฟาร์มน่าจะไวขึ้น เฮ้ย เร็วขึ้นอยู่ นิดนึง นิดนึงเออ เออ แม่งเอ้ย เสีย เสีย fragment ทั้งสองพันห้าเปลี่ยนมาใช้อันนี้ เดี๋ยวก็เสียอีกสองพันห้าไปเปลี่ยนเป็นใช้ดาบอีกแม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย ตั้งห้าพัน fragment กูเอามาเปลี่ยนเล่นๆง่ายๆอย่างนี้เลยเลย กว่าจะหาได้ ไอ้ชิบหาย มากันที่เกาะนี้กันบ้างครับผมนะเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็น โอเค เราจะมาจัดการบอสกันบอสสโมกี้ everyday บอสมันเกิดอยู่พอดีเลย เผื่อได้กระบองของมันด้วยอ่ะลุยกันเลยสิครับผมด้วยผลแสงนี่แหละ เปิดก่อนได้เปรียบรู้จักบ่อนี่ โป้งให้โอ้โหแรงเหมือนกันนะผลแสงเนี่ยอะไรวะเนี่ยควันเต็มเลย ควันขโมง ฟันเข้าไปเออยิงเขาให้ด้วย ปิ้วปิ้ว ฟัน ฟันมันจะตายแล้วครับผมผมก็จะตายด้วยยิงเข้าไปหลบก่อนก็มาดิครับ skill สี่ทุ่มเข้าไปโอ้โหยังไม่ตายเกอปิดฉากเอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว ไม่ได้กระบอง โอ้โหไม่เป็นไรเราเลเวลหนึ่งพันสองร้อยแล้ว โอเคแค่นี้ก็พอใจแล้ว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะโคบี้ก็ ต้องไปแล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้โคบี้ก็จะมาทำโยลูกขาวดำ โยลูกขาวดำนี่ ทำทำไม่ยากหรอกแต่มันใช้เวลานานอยู่แหละ โอเค กูว่าแล้วกูก็กลับมาเปลี่ยนเป็นใช้ดาบเหมือนเดิมครับผมนะ กลับมาใช้โยโรดีกว่าโอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ผมก็ เป็นโควิดนะนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันไปแล้วบ๊ายบาย